นะผมผมไม่อยากที่จะลงไปลึกว่าจะมาโทษใคร
อืมอืม
จะก็คือด้วยเหตุผมถึงบอกด้วยเหตุใดผมก็ไม่รู้แต่เมื่อมันมันมันมีผลกระทบมาที่ทำให้ผมไม่สามารถที่จะไปถึงจุดนั้นได้ก็เลย
ครับ
มีความรู้สึกว่าตัดสินใจว่าเลิกฟุตบอลเลย
อ๋อนี่เป็นจุดเปลี่ยนของการตัดสินใจที่จะเลิกฟุตบอลนะครับกลับมาปั๊บเลิกเล่นเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่ ก็คือพอพอกลับมาแล้วก็ดูท่าทาง ไม่น่าจะทำอะไรได้ก็คือเลิกเลย
เหรอตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมไปอยู่ที่แคมป์ที่ปากช่องกับคุณที่
เลิกเลย ครับ
ราชราชประชาสปอร์ตชูเล่และเฟดว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลละตอนนั้นอายุสามสิบใช่ไหมฮะ
ครับ
ถึงไหมไม่ถึงด้วยยี่สิบแปด
ไม่ถึงครับ ผมยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสาม
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็เลิกเลย
ใช่ผมผมกลับมาตอนอายุยี่สิบเอ็ดผมเล่นบอลในประเทศไทยไม่เกินสองปี
ครับ
แล้วก็เลิกเลย
อ่าฮะ
แล้วก็เลิกเลย
เลิกสรุปว่าวันนี้เนี่ยอันเฟรดจะบอกว่าเลิกเล่นฟุตบอลเพราะว่าไม่
เพราะครับ
ไม่ประสบความสำเร็จในการทำเอกสาร ที่มิดเดิลสโบรถูกต้องไหมฮะ
ก็คือไม่สามารถที่จะทำ work permit แล้วก็มีโอกาสที่จะไปไปตรงนั้นได้ก็เลยมีความรู้สึกเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาด
ไปต่อไม่ได้ อ่า
<laughs> หนึ่งผมเด็ดขาดแล้วผมค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ใช่ตัดสินใจเร็วนะ แต่เมื่อการที่เราเด็ดขาดแล้วเรามีเหตุผลของเรานะทำให้เราตัดสินใจได้อ่าอ่าเด็ดเอ่อก็คือเฉียบขาดได้เลยใช่ครับ
ครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องน้อยใจทีมชาตินะใช่ไหมฮะเป็นคู่บารมีกับซิโก้อย่างที่คนเขาพูดกันหรืออะไรอย่างนี้นะหรือว่าไปเตะขวดอะไรที่
อ๋อไม่ไม่ไม่
รายการทีมชาติไม่เกี่ยวเลยพวกนั้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อยู่เรื่องเดียวคือว่าคุณไปต่อไม่ได้
ใช่ครับ
อือหือ
ก็คือไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยก็คือผิดหวังตรงนี้ก็เลยก็เลยไอ้พวกเรื่องอย่างอื่นที่ที่พูดกันถามว่าถามถามว่าเอ่อมันจะมีปัญหากับ กับทีมชาติขนาดที่น้อยใจอะไรผมก็ไม่รู้ก็คือนอกนอกจากทำเอกสารตรงนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรกับกับโก้หรืออะไรแม้ว่าไม่ได้คุยกันเป็นยี่สิบกว่าปีนะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในวงการตอนนั้นนะ
อืม ครับครับ
เออก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือถ้าเจอก็ทักทายเหมือนกับเอ่อคนที่เคยเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้เหมือนกับเอ่อเมื่อล่าสุดไปเจอไปเจอเอ่อเอ่อทีมเอ่อ
อืม อืม
เอ่อ บี ยู ไปเจอตะวันศรีปานนะแบน
อืม ครับ
ก็ทักทายกันเหมือนกับเอ่อก็คือสนิทกันเคย
เพื่อนอือหือ
ก็คือไปไปเล่นไอ้พวกเอ่อทีมชาติอาวุโสบางครั้งไปเจอกันอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลย
ยืนยันไม่มีแน่นอนอ่ะเป็นเรื่องเดียวนะครับ
<laughs> ยืนยันอยู่แล้ว มีเรื่องเดียวครับ
เอาล่ะวันเมื่อคุณเล่นทีมชาติอยู่แค่ สองสาม ปีอายุยี่สิบสามแล้วตัดสินใจเลิกไปทำอะไรต่อครับ
ครับ ตอนนั้นจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะตัด ตัดสินใจหรือหรือหรือ แก้ไขปัญหาอาจจะในแนวทางของผมนะตอนนั้นก็ทั้งทั้งสโมสรทั้งทีมชาติก็ยังอยากจะให้เรานะ
ครับ
เอ่อเล่นเล่นต่อนะเอ่อแต่ผมจะมีความรู้สึกว่า เลิกก็คือเลิก ผมก็เลยไปอยู่ที่อเมริกานะ
ครับ
ก็ไปอยู่นู่นก็ก็เพื่อไปลองดูว่าจะมีแนวทางอะไรไหมที่ที่จะจะจะทำอะไรก็ไปอยู่นู่นประมาณปีปีครึ่งเกือบสองปี
อืม
อ่ะปีครึ่งเกือบสองปี และเพื่อตัดปัญหาในการที่เอ่อ คนจะมาชักชวนกลับไป เพราะว่าตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะเกี่ยวข้องกับฟุตบอลแล้ว
อ๋อ ใช่ เพราะตอนนั้นเนี่ย ใครๆก็คิดว่าคงจะน้อยใจไปพักนึงอะไรประมาณนี้นะฮะเท่าที่ผมอยู่ในวงการนะพี่หอยก็บอกว่าเดี๋ยวผมเอากลับมาเองเฟดเดี๋ยวผมเอากลับมาเอง
ใช่ครับ ครับครับ ครับ ครับ
แล้วคุณก็ไปอยู่อเมริกาบางคนบอกว่าคุณตัดสินใจไป
ครับ
turn pro เลยไปตีกอล์ฟทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ตีกอล์ฟเป็นเก่งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจไปเริ่มเล่นกอล์ฟแล้วก็ turn pro อันนี้อยู่ในช่วงนั้นไหมฮะ
ครับ คือคือคือจริงๆอ่ะพอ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 ไปนู่นนะก็ก็ก็โดยการเป็นนักกีฬาเราก็เราก็รักษาร่างกายนะแล้วก็
ครับ
เหมือนกับที่บอกอ่ะเอ่อสมาคมก็พยายามเรียกกลับ จนผมกลับมา ผมกลับมาเล่นเอ่อซีเกมที่อินโด
ครับ
แต่ตอนนั้นนะผมก็ ไม่ได้น้อยใจนะ แต่มีความรู้สึกว่า ทำหลายอย่างที่ ทำให้ผมอะตัดสินใจขาดเลยว่าอาจจะคงจะไม่กลับมาแล้วนะหลังจากหลังหลังจากมิดเดิลสโบรผมตัดสินใจที่ที่ที่จะไป
ครับ ไปทีหนึ่งละอืม
แต่พอเรียกไปเรียกมา หลังจากนั้นก็มีซีเกมที่ที่อินโดก็กลับมา
ครับ
พอกลับมาก็เจอเหตุการณ์ที่ <coughs> ไม่ค่อยโอเคนะไม่ค่อยโอเค
อืม
เอ่ออย่างเช่นเอ่ออย่างอย่างเช่นไม่ค่อยให้เล่น เรียกกลับมาแต่ไม่ค่อยได้เล่นนะ
อืม อืม
พอพอเล่นจริงๆ ก็ให้เข้าไปเล่น ห้า นาทีแล้วเปลี่ยนตัวออก ตอนเจอเอ่อชิงชนะเลิศอย่างนี้
อ๋อ ครับ
ผมจะมีความรู้สึกว่าไม่ใช่น้อยใจ แต่โดยหลักการความเป็นจริงว่า ทำอะไรกับผม
อืม
ต้องการทำอะไร ต้องการสื่อสารอะไร ผมก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ผมก็เลยผมก็เลยเหมือนกับที่ที่บอกว่า <coughs> ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่า น้อยใจใครหรืออะไร แต่เมื่อ เอากลับมาเพื่อทำอย่างนี้ เอากลับมาทำไม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
ก็เลยก็เลย ตอนนั้นก็คือเลิกฟุตบอลจริง ๆ เลย
เป็นฟางเส้นสุดท้าย
ใช่ไอไอไออินโดก็คือได้แชมป์จริงนะได้แชมป์จริง
ภาคสองเลิกเลย
แต่ก็แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไม่ได้เล่นตามที่ควรที่จะเล่นหรือมาทำกับกับเราในลักษณะอย่างนี้ มันเหมือนกับเบนเซม่าได้ที่สองของโลกถ้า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 บอลโลกชนะอาร์เจนตินาเขาจะได้เป็นแชมป์โลก
ฮะ ครับ
นะแต่ชื่อเขาก็ติดอยู่กับสตาฟตรงนั้นเออก็คือกับเอ่อทีม
ทีมครับ
นะก็เหมือนกับได้แชมป์โลกไปโดยโดยโดยการที่ไม่ได้เล่น
ครับอืม
หรือไม่ได้มีโอกาสแล้วมาทำลักษณะว่าเรียกเขามาแต่บอกให้เขากลับเรื่องอะไรอย่างนี้โดยผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริง
ไม่คุณไม่รู้สึกภูมิใจใช่ไหม
ๆ มันเป็นยังไง ก็จะใช่ครับคือคือถามว่าถ้าเราลงไปเล่นเต็มที่เราเล่นไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ทำลักษณะอย่างนี้ก็คือยังโอเค แต่ให้เล่น ห้า นาทีตอนชิงชนะเลิศแล้วเอาออกอย่างนี้
อืมอืม
เออมัน ห้า นาทีผมถามว่า อ่าพี่ปูเป้เข้าไปเป็นตัวสำรองไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม
ครับ อืม
ผมเคยบอกเลยนะว่าไม่ใช่ปัญหาจะเป็นตัวจริงจะเป็นตัวสำรองเราทำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เข้าไป ไม่เกินห้านาทีแล้วเอาออก
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ไม่เข้าใจ
นี่คือคำถามใช่ไหมอืม
ก็แต่แต่แต่ก็ไม่อยากจะรู้นะก็คือมันผ่านไปแล้ว
เอาล่ะอืม ครับ ตอนนั้นเนี่ยศูนย์หน้าทีมชาติไทยชุดอ่าซีเกมที่อินโดนีเซียมีทั้งรุ่นใหญ่คือพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน
พี่ตุ๊กก็ก็ใช่
นะครับ รุ่นของอันเฟกกับซิโก้
ครับ
แล้วรุ่นหลังก็คือชัยชาญเขียวเสนจ๊อบ
ครับ
ถูกไหมฮะใน สี่ห้า คนเนี่ยพี่โยงอีกอะไรอีกนะครับเอาล่ะผ่านตรงนั้นมาปั๊บอันเฟกก็ตัดสินใจเลิกเด็ดขาดแล้วคราวนี้